เป็น
เออ
ร่างทรงหรือว่าเป็น
อันบ่แม่นร่างทรงดอก
ปู่
อันแบบว่าปู่มาอยู่นำแหมปู่มาเทียมแหมแม่เป็นเวลาจังซี่แหม
เป็น โอ้
เออเวลาเพิ่นสิมาเคี่ยวหมากเพิ่นก็มาเคี่ยวเวลาเพิ่นสิมาเพิ่นก็มาจังซี่แหม
ค่ะ
เออแต่ว่าแม่นั่นเว้าบ่เก่งดอกแต่ว่าเพิ่นนั่นมาเทียมเว้าเอาอย่างลางเทื่อก็เว้ามาจังซี่เราอยากมาแล้วก็ปั๊บเข้ามาโลดแหมมันก็บ่ฮู้ตัวจังซี่แหม
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะแต่ว่าเคยให้โชคให้หมานคนถูกตลอดบ่ค่ะหรือจั่งใด
อันแต่ว่าอันแม่นั่นซื้ออยู่ซื้อแล้วแล้วมันสิบ่ออก
ค่ะ
อันข้างล่างซื้อข้างล่างบ่ซื้อมันสิออกตลอดมาเลยสามปีล่ะ
โอ้ให้ว่าให้มานี่สามปีแล้วเนาะค่ะ
แม่นจ้ะให้มานี่สามปีเพราะว่าเพิ่นมาอยู่นำได้สามปีแล้วแหม
ค่ะบัดนี้ขอทราบที่อยู่ของคุณแม่หน่อยค่ะว่าอยู่ไสค่ะแม่สมนี่อยู่ไส
แม่สมอยู่บ้านโป่งแต่ว่าหั่นแบบว่าเขาเจ้าบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกเพราะว่าทางนี้เขาเจ้าบ่ซื้อเลขหั้นนะ
โอ้นั่นล่ะค่ะบ้านโป่งอำเภอหยังจังหวัดหยังค่ะ
เออซื้อเป็นบางคน อำเภอเมืองบดีจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้อยู่ร้อยเอ็ดเนาะแม่เนาะแม่สมร้อยเอ็ดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แม่สมร้อยเอ็ดค่ะ
จ้ะ
บัดนี้ลูกอยากสามทราบที่มาที่ไปนี่จั่งใดค่อยรู้ว่าองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นมาอยู่นำค่ะแม่
แม่เที่ยวไปวัด
โอ้ค่ะ
แม่เที่ยวไปวัดแล้วแล้วบัดนี้อั่น เพิ่นมันนิมิตเพิ่นบอกว่าอั่นอีหยังล่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาอยู่นำสิแม่เพิ่นเลยมาอยู่นำสินะ
โอ้ให้ให้ว่าเฮา
ปู่นั่น
ให้ว่าเฮาเฮาฝันเห็นหรือนิมิตเห็นเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นบัดนี้เพิ่นก็เว้าพยายามมาตลอดเด้เพิ่นบอกแม่นี่ว่าบ่ให้ซื้อเด้อเลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะให้คนอื่นเป็นผู้ซื้อเอาแม่เลยว่าคันบ่ซื้อแม่สิได้เงินบ่แม่ว่าหั่นนะแม่ก็เถียงกันกับปู่
ค่ะ จ้า ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าบ่ให้ซื้อว่าซั่นมันมาสังเกตว่าแม่ซื้อยามใดบ่ออกจักเทื่อแหม
ค่ะบัดนี้ปู่นี่เป็นองค์
มาออกฮานอยเออมาออกฮานอยแล้วก็มาออกอันออมสินเป็นจังซี่แหมเลขใหญ่น่ะ
ค่ะบัดนี้ปู่ที่มาหานี่เพิ่นเป็นองค์ลักษณะใดเคยเห็นโตเห็นตนเพิ่นบ่ค่ะ
อันแบบว่าเพิ่นมาเพิ่นมาอยู่หลายองค์จังซี่นะ
ค่ะมีมาให้ว่า
แบบว่าเวลาหนึ่งองค์เพิ่นสิมาเกี่ยวหมากเพิ่นก็สิก้มขอมลงเพิ่นก็สิเว้าเป็นภาษาเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ภาษาอีสานเฮานี่ล่ะ บัดนี้อันองค์หนึงนั่นเพิ่นสิมาจากข้างบนเพิ่นสิบ่อัน เพิ่นสิบ่สันนี่หยังดอกผู้เพิ่นมาจากข้างบนเพิ่นมาเพิ่นสันทิพย์นะ
โอ้ให้ว่ามีเทิง
เออ
อยู่เทิงเทิงข้างบนเทิงฟ้าเทิงเทิงมา
แม่น
ให้ว่าเป็น
แม่นผู้อยู่ทางฟ้าผู้อยู่ทางฟ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นชื่อว่าปู่ใหญ่
ปู่ใหญ่ถ้าถ้าถ้าปู่ใหญ่มาเทียมนี่คือว่าเพิ่นบ่สันหยังทั้งนั้น
จ้ะ แม่นปู่ใหญ่คือบ่สันหยังเลยเวลาเพิ่นมาอยู่นำตอนแรกๆแฮ่งตักบ่เพิ่นให้แม่สันไข่ไข่มื้อละหน่วยแหม
อืม ค่ะ
ได้สามคาบเลยแหม
โอ้
สิบ่หิวสิซื่อๆอยู่แหม
ผู้ โอ้ผู้ใดผู้ใดเป็นคนบอกว่าให้สันไข่มื้อละหน่วยค่ะ
ก็จิตในเพิ่นน่ะจิตเพิ่นบอกมาเองแหม
โอ
มันกินนั่นคือปัญญาอ่อนนี่แหมเอาแม่เว้าให้แม่วางซีรถพอ
้ โอ้เบิ่ง
คือปัญญาอ่อนนี่ลางเทื่อสิสร้างมาก็สิตามคือคำเว้าเพิ่นจังซี่นะ
แต่ว่าเราฉันไข่
เออ
ฉันไข่มื้อละหน่วยก็บ่หิวเนาะแม่เนาะ
บ่บ่หิวกินไข่มื้อละหน่วยแต่ว่าเดี๋ยวนี้กินได้หมดอยู่ขอกินเอา <laughs> เพราะว่าร่างสังขารเป็นขี้พยาธินะก็เลยขอกินเอา
โอ้ ขอกิน โอ
เออ้ แต่ว่าก็ร่างสังขารก็อ้วนอยู่แต่เก่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้ว่ากายหยาบนี่ก็ต้องการแบบ
แม่น
คนเรามันต้องอาหารต้องครบห้าหมู่คือว่าล่ะเนาะ
แต่ว่าเนื้อสัตว์ก็กินบ่ได้คือเก่าเนื้อกินบ่ได้คือเก่าถ้ากินก็มีอาการเลย
ค่ะ โอ้เนื้อ
บ่ได้กินเนื้อสามปีแล้ว
โอ้ เนื้อนี่คือกินบ่ได้เลย
แม่น
ค่ะ บ่ว่าสิเป็นส
เพิ่นว่าแม่มาจากข้างบนเพิ่นว่าแม่มาจากข้างบนแล้วแหละบัดนี้เลยตักเศียรนั่นบูชาไว้ข้างบนนะบัดนี้มันเลยกินหมูบ่ได้แม่ต้องหมูเข้าไปนี่ห้อยโทษทีเลยแม่เป็นมันจะได้แต่ว่ากินแซ่บแต่ว่าเข้าห้องน้ำบ่ได้ออก
ค่ะ ค่ะ บ่ว่าสิเป็นหมูเป็นเนื้อ
วางซี่โลด
เนื้อวัว เนื้อควายนี่คือกินบ่ได้เลย
แม่นเพิ่นบ่ให้กินเลยกินบ่ได้กินได้อยู่แต่ว่ามันหันมีผลตอบรับทางหลังแหม
ให้ว่าสัตว์สัตว์ใหญ่ โอ้ ให้ว่าสัตว์ใหญ่นี่
มันสิบ่เป็นตาอยู่มันสิเออ
อืม
แต่ว่ากินเข้าไปได้
อืม สัตว์ใหญ่
คำสองคำแต่ว่าหัน
อืม
มันหันตอบรับทางหลังก็เลยบ่กินจังซี่แหม
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
สิไปวัดไปหยังบ่ได้แล้วเข้าห้องน้ำอยู่หั่นแหล้วยามมื้อเช้ามาเพิ่นลงโทษนะ
โอ้ ค่ะ อืม
แต่ว่าแม่ก็บ่ค่อยไปหันไปนี่ดอกอยู่ตั้งแต่ลูกอันผู้เดียว ไปนำเขาเจ้าเนี่ยคันเขาเจ้าเว้าปั๊บเพิ่นก็สิอยากออกมาสอนเขาจังซี่นะ
ค่ะ โอ
แม่ก็เลยบ่ไปแม่ก็เลยไปแต่วัดกลับมาอยู่ทุ่งนา
้ ค่ะ ก็คือว่าเราก็ปฏิบัติเอาติแม่วันพระวันโกน
แม่นอยู่แต่ว่าแม่ก็รักษาศีลนั่นล่ะแต่ว่าหันเว้าพื้นว่าแม่น่ะเนาะแม่ว่าจักลงมาอยู่นำแม่เฮ็ดหยังแม่ก็บ่ได้อิหยังสวดมนต์สวดหยังก็บ่ได้แม่เพิ่นเลยบอกว่ามาอยู่นำคนซื่อสัตย์เพิ่นว่าจั่งซี้แม่
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
แม่ยังว่าโอ้ยโทรมาเด้ออย่าอันอย่าผิดคำวาจาสัจจะเด้อซั่นแม่ยังว่าอยู่ว่าให้เจ้าแม่วางได้ใดหั่นเออคันผิดอันคำวาจาว่าสัจจะสิแล้วเพิ่นเป็นจังหนึ่งโลดหั่นนะ
อืม
องค์ปู่หั่นน่ะมีเราเราก็ว่ามนุษย์มันเป็นจังซี่เนาะปีนไปเราก็เว้าจังซี่นะ
หอยสำหรับพรพารวยนี่ระดับบรมอาจารย์นี่ระดับหายหน้าต้นหายโตต่อหน้าต่อตาพรก็มีแล้วเด้อย่าว่าแต่ปู่พญานาคเด้แม่ก่อนสิมาเป็นนักข่าวนี่ อืมซ้ำ
เออแม่นเนี่ยแม่ก็ว่าซั่นล่ะเออแต่ว่าครั้งแรกแม่ว่าเพิ่นว่าอย่าตัวเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าตัวปู่เด้อนะ
เออ อืม อืม มีศอกแค่แก่หัวใดที่พรบ่ได้ทันได้ไปว่าถ้าไปเจ้าสิอยู่แก่ใดถ้าของแท้นี่เจ้าสิอยู่แก่ใดซั่นนะแม่
เออ ไกลบ่นี่ไกลบ่นี่จากอันจากมหาเมยวดีไกลบ่แต่ว่าแม่อยู่ติดเขตอยู่เด้
ค่ะ อืม บ่มีไก่
แม่อยู่ติดเขตกสิณเลย
ค่ะพรพารวยไปนี่บ่มีไก่จักบ่อนถ้าคือสิไปบ่มีไก่สำหรับพรพารวย
ให้มันอันนี้สิก่อนเนาะเออให้ปู่เพิ่นเว้าสิก่อนว่ามันเป็นแบบใดแบบใดเนาะมันแม่นสิก่อนค่อยมาคันบ่แม่นก็บ่มาเนาะ
ค่ะแม่น แม่นขอให้ของแท้ของแท้อยู่ไสนี่อยู่สิซอกให้เบิดเลยอยู่แก่ใดของประเทศไทย
อืมอืมแม่ก็บ่อยากเว้าดอกทำอิฐแม่ก็บ่อยากโทรไปดอกมันเพิ่นเลยว่าอั่นเพิ่นเลยว่าอั่นคันให้ล้างซื้อมันก็บ่ถูกเพิ่นว่าให้คนอื่นเป็นผู้ซื้อบัดนี้ก็บอกลูกบอกหลานอยู่เด้ปีแรกๆเพิ่นมานั่น
ว่าแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ อืม ค่ะ
ลูกสาวได้สร้อยบาทหนึ่งอยู่
ค่ะ เพราะว่าพร
เพิ่นให้ของขวัญเพิ่นว่าบัดหลังจากนั้นลูกสาวก็มาลอยมากำบัดนี่แปลว่ามันอยู่คู่ๆกันจังซี่แม่นบ่ล่ะ
อืม แต่ขี้นี่ ค่ะ
อันเวลาเว้าเขาก็บ่เสียแม่นบ่ล่ะบัดนี้
ค่ะ
เออเวลาเว้าจังซี่เขาก็บ่เสียบัดค่ามันออกมาแล้วอุ้ยแม่นเนาะเพิ่นว่าจังซี่แหม่
พร ค่ะ
ว่าหันคือกันเพิ่นบอกว่าสามแปดเด้อสามแปดเด้อแปดสามเด้อซั่น
ให้ว่า ซ้ำ ซ้ำขี่รถไปหาแม่นี่พรลงไปแถวภาคใต้นี่สองมื้อสองคืนพรก็ไปมาแล้วนับประสาหยังก็อยู่
เออพอดีละก็ซั่น
อ้อมแอ้มประเทศนี้แม่ อืม
บ่เป็นหยังดอกเออมาส้มอันเที่ยงหน้าหน่อยน้ำกัน อยู่ตรงหน้า
ค่ะ ว่าแต่ขอให้มันให้มันแท้ให้มัน
ให้มัน ให้มันแม่นสิก่อนเนาะให้เพิ่นอันนี้สิก่อนคันเพิ่นอยากให้เฮาอันเพิ่นอยากได้
แม่น อ่า อย่า ค่ะอย่า
อันเงินมาสร้างอันหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาเพิ่นก็สิให้คิวเท่านั้นล่ะคันเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะหม่องหันเฮ็ดจังไดล่ะ
แม่น ค่ะแม่
แต่ว่าเพิ่นให้คิวมาตลอดจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยบอกไผมีแต่บอกแต่เลาะบ้านๆจังซี่น่ะบ้านก็ซื้อห้าบาทสิบบาทเพิ่นว่าบ่พอสิได้อีหยังเพิ่นว่า
ค่ะ ขออืม ค่ะ ค่ะ ขอให้เป๊ะ ขอให้ปังเถาะอยู่แก่ใดพรสิไปนำหาให้เบิ่งอยากรู้จักพรพารวยน่ะ ของแท้อยู่ไสสินำให้ได้เลยแม่
อืมสาธุสาธุเออ
เป็นคนจั่งซี้ค่ะ
เออ แต่ก่อนตอนแรกๆองค์หญิงเพิ่นมาอยู่นำองค์หญิงเพิ่นยังให้ห้าศูนย์เขาเจ้าก็ยังบ่เสียบัดออกมาเลยว้ายแม่นอีหลีเนาะเพิ่นว่า
ค่ะเอ้า
เว้าแล้วคือเว้าเล่นนี่แม่เขาเจ้าก็เลยบ่เสียสินะ
ค่ะ งวดนี้ก็ให้มันเป๊ะ คือจั่งที่เคยเว้ามา เอฟ ซี พรพารวยนี่มีแต่ผู้ใจดีๆเด้แม่ มีแต่ผู้ใจดีๆ ผู้ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมในคลิปพรนี่ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างหยังขอให้เลขเป๊ะ
เออ
จั่งใดก็มีเงินสร้างแน่นอนค่ะ
แต่อันแต่งวดก่อนเนาะแม่อันแม่จุดถูกงวดก่อนก็ได้สามแปดมันนี่มาจุดบางรุ่นหันอีกอธิษฐานขอเพิ่นล่ะก็ได้สามแปดแม่ว่ามันเป็นไปได้อยู่บ่เลขตัวเก่าซั่นบอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็บอกว่าเลขตัวเก่าเขาเจ้าว่าบ่ซื้อเขาเจ้าว่าบดออกมาแล้วบัดนี้บ่ได้ซื้อเขาเจ้าว่าจังซี่นะ
ค่ะ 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 อืม
ก็ว่าคันอยากซื้อก็ให้คนซื้ออยู่เพราะว่าแม่ว่าอันอันมันเป็นยังไงบุอยู่เฮียนแหมให้ตรงโตเป๊ะแต่ว่าเอาบ่เป็นแล้วก็เป็นลืมเป็นหยังไปซี่แม่เขาสิลืมแม่
อืม ค่ะ
ปูเลยว่าเขาบ่มีบุญวาสนาปูว่า
ค่ะ อืม มันก็สิเป็นสไตล์นั้นตั่ว
เออ แต่มันบ่ขาดเป็นของเขาว่าซั่นเขาบ่ทันได้เบิดกรรมเบิดเวรเขาเขาบ่ได้เงินลาภลอยแบบนี้แล้วว่ะ
ค่ะ อย่า เออ ค่ะ เอาจั่งซี้เด้อแม่สมเด้อ ให้แม่สมนี่กล่าวบอกปู่เลย
จ้ะ
อย่าว่าแต่มนุษย์บ่รักษาสัจจะ มนุษย์นี่ก็รักษาสัจจะคือกัน แต่ว่าให้ปู่รักษาสัจจะนำคือกัน ปู่ว่าสิให้เป๊ะก็ให้มันเป๊ะโลดสิได้เฮ็ดได้สร้าง เอฟ ซี สิได้โยม
เออว่าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นย้านนั่นแม่เพิ่นย้านแม่อันแม่บ่โทรมาอีกนะเพิ่นว่าเออ
ใส่เลย อืม อืม
อย่าลืมสัจจาวาจาเด้อมนุษย์เอ้ยแล้วว่า
โอ้ยบ่มีบ่มีดอกคันว่ากับพรพารวยคันได้ว่าเอ่ยปากนี่คือว่าว่าบ่มีพลาดค่ะ
เออเพิ่นย้านเจ้าบ่โทรมาแหมเห็นบ่เพิ่นดีใจแฮงข่อยเว้าโทรศัพท์เจ้าสองสามคำนึงจังได้มาให้ใส่เจ้าหั่นนะ
ค่ะ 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 จังว่าจังว่า โอ๊ย ปู่จั่งใดค่อยมาทั้งร้องทั้งไห้จั่งคิดว่าอยู่
เออ
ค่ะ
แล้วว่าเรามาอยู่หลายปีแล้วเราบ่ทันได้ยังเกิดขึ้นจังซี่แหละแล้วว่าหั่นน่ะแล้วมาให้บัดนี้แม่ว่าข่อยว่าเออเอาเอาบัดนี้อยากอายเพิ่นซะเนาะข่อยว่าโทรมาสิเว้าว่าจังไดเนาะข่อยว่า
บัดนี้ ค่ะให้ อ่า ค่ะ บัดนี้ก็ให้ปู่ให้ปู่ลูกนี่ลั่นวาจาไว้นำเลย ถ้าเลขออกมาสามตัวตรงหรือสองตัวตรงก็อย่า
อืม
ลูกสิไปซอยเฮ็ดซอยสร้างเลยเลยลองเบิ่งว่าพรพารวยนี่สิเฮ็ดได้บ่แล้วให้ปู่ขอ
อืม อืม อืมสิเว้าจริงบ่ติ
แม่นให้ปู่ให้ปู่ย้ำให้ตรงเด้บ่ให้ขึ้นบ่ให้ลงบ่ให้หยังเด้ให้ตรงเด้ค่ะตรงนี่มันก็สิได้เฮ็ดได้สร้างเลยเท่าไป
อืม เพิ่นว่าเออเพิ่นว่าผิดวาจาสัจจะเอออันอันแบบว่าเพิ่นแหมเพิ่นว่าเพิ่นย้านผิดกฎสวรรค์เพิ่นเลยบอกว่าให้บอกแล้วแล้วก็ให้เอาใส่เอาเองเพิ่นว่าหั่นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ล่ะปัญหา
แต่ว่าบอกอยู่ในนี้ละให้ซับหน้าซับหลังเอาเด้อว่าซั่นเพิ่นว่ามันผิดกฎของพ่อว่าซั่นเพิ่นว่าหั่น
นี่ล่ะเอ่อเว้นไว้จักงวด ปู่เอ้ยอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่เว้นอันกฎสวรรค์น่ะเอาไว้ก่อนให้ให้เน้นให้งวดนี้เลยค่ะอยากเฮ็ดอยากสร้างเน้นงวดนี้เลยค่ะ
เออ เออเพิ่นซื้อมา เพิ่นเพิ่นซื้อมาเพิ่นบอกว่าย้านผิดกฎของพ่อว่าซั่นคันผิดกฎของพ่อพ่อสิลงมาบ่ได้อีกแล้วว่าหั่น
จ้ะเอาเป๊ะจักงวดดูเป๊ะจักงวดดูกดบ่กดน่ะค่อย
อืม อืม
อ่อนขอค่อยย่อเพิ่นไว้ตัวขออ่อนขอย่อมก่อนงวดนี้ขอให้เป๊ะมาก่อน
เออ อืม เพราะว่าเพราะว่าพ่อเป็นผู้สำรวจมนุษย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม ค่ะโอ้ยมันแท้พ่ออยากพ้อแต่ของแท้นี่ล่ะแม่อืมอืม
พ่อสำรวจมนุษย์ผู้อันนี้เพิ่นว่าเออ
ค่ะอยากพ้อของแท้คักๆเลยบ่สิอยู่แก่ใดพรสินำหาให้เบิ่งเดี๋ยวสิเห็นเลย พร พารวยน่ะ
เออ
ค่ะบัดนี้เว้า
ลางเทื่อแบบว่าเขาเจ้าบ่เคยเห็นเนาะทางนี้เขาเจ้าก็ว่าพี่บ้าลางเทื่อหั่นนะไปคือพี่บ้าเนาะจึงดิงจึงดิงสินะ
ค่ะ ค่ะแม่คะบัดนี้ก็
อันลางเทื่อเพิ่นก็ย้านเขาเว้าเพิ่นก็เว้าเป็นความเว้าของแม่ออกมาจังซี่น่ะบอกเลขเขาจังซี่เขาก็
อืม
เริ่มจังซี่แหมเออเขาว่ามันบ่แม่นซื้อเทื่อละห้าบาทจังซี่นะ
ค่ะบัดนี้สิ บัดนี้เดี๋ยว เอฟ ซี สินายก่อนได้บัดนี้
ได้มาเพิ่นได้พอได้น้ำมาให้เพิ่นซื่อๆหั่นน่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี สินายก่อนแอดขอโตเลขเลยได้บัดนี้แม่ ค่ะ ปู่เพิ่นว่าจังไดค่ะโตสิฮ้องแบบใด
เออเออเอาเอาเออเออเออ แต่ว่าคันเลขอันของเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ให้ได้มื้อวันธรรมดามันให้แต่มื้อวันศีลได้มื้อวันศีลจังซี่แม่ใกล้ๆสิออกจังซี่ล่ะ
อืมแสดงว่าเว้ากันอยู่นี่บ่มีตัวเลข
เออ ได้แล้วได้มื้อวานนี้เพราะว่ามื้อวานเป็นมื้อวันศีลพาเพิ่นไปเที่ยวมื้อวานนี่
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ได้ได้
พาเพิ่นไปเที่ยวทำบุญนั่น
อืม
แม่น
ได้ตัวใดคะแม่
พาพาเพิ่นไปเที่ยวทำบุญ
ค่ะ ค่ะ เวลาก็ได้แล้วบัดนี้ก็ขอตัวเลขเลยแม่ เพราะว่าเวลาลง
โอ้ขอตัวเลขเลยติเอา
ค่ะขอตัวเลขเลยเพราะว่า เอฟ ซี สิเปิดก่อนเดี๋ยวเขาสิหนีจากก่อน
แต่ว่าสองตัวหั่นสองคู่เป็นอันนี้เอาเด้อแต่ว่าเพิ่นบอกมีแต่สามตัวแล้วก็สองคู่เท่านี้ล่ะเพิ่นบอก
ค่ะ เอาจังซี่ล่ะแม่มันค่อยได้เฮ็ดได้สร้างคันถูกมากก็ได้เฮ็ดได้สร้างเลย
เพิ่นเพิ่นบอกอันแปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าค่ะ
ค่ะอันนี้เพิ่นสิบอกสามห้าเก้า
สามห้าเก้าเนาะแม่เนาะให้ว่าเลขสามตัวสองคู่เน้นๆเนาะแม่เนาะ
ทำนี่ล่ะ แม่นมีซ้ำนี่ล่ะของเพิ่น
ค่ะผู้ใด ผู้ใดสิไป
งวดก่อนเพิ่นบอก
อืม ผู้ใดสิ
งวดก่อนเพิ่นบอกเพิ่น
อืม
อืม
ผู้ใดสิไป
สลับเอาเพิ่นมาสลับเอาเพิ่นมา
ค่ะผู้ใด
ถ้าบอกมาเป็นคู่เป็นคู่คืออันข้าเจ้าบอกจังซี่มันสิผิดกฎของเพิ่นเพิ่นว่าหั่น
ค่ะนี่นี่ก็คักแล้วนี่ขั้นตรงสามตัวนี่ก็ถือว่าโอเค หรือว่ามันสิมาหาเก้าหรือว่าสี่เก้านั่นก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ได้เฮ็ดได้สัก
อันส่วนมากเลขเพิ่นมันสิออกจังซี่แม่งวดก่อนนั่นเพิ่นได้สามงวดก่อนเพิ่นได้สามล่ะอัน สามเก้า สามเก้าแปดงวดก่อนน่ะมันเลยมาออกแปดสามสามแปดงวดว่าหันไหม
ค่ะ
บัดนี้อันห้าน้อยออมบัดนี้ออมสินก็ออกเลขเพิ่นสิออกปั๊บแล้วออกอันออมสินพร้อมแล้วเฮือหัน แล้วเฮือเง่าสามหลวดเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้ สาธุ
อันงวดหกแปดก็คือกัน
ค่ะ
งวดหกแปดกับมาออกออมสินมันมาออกเลขไงมันสิออกออมสินอ้ออ่อนออกอันห้าน้อยออกเล่าไปสิแหม
ค่ะ ให้มันเป๊ะมาโลดค่ะ เอฟ ซี พรพารวยที่เบิ่งอืม
ในภายมือนั้นต้องออกของเพิ่นจนคู่หนึ่งคู่ใดคู่หนึ่งเลยคันบ่ออกออมสินแล้วก็ออกอันเลขรัฐบาล
ให้ฟันเลขเนี่ย
ออกเลขรัฐบาลเลยแล้วก็มาออกเลขอันฮานอย
ให้ให้ฟันเลขใหญ่โลดค่ะตอนนี้เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็เล่นบ่เป็นอืม
จ้าจ้าเดี๋ยวนี้นี่นี่คือเลขใหญ่ได้นี่เลขใหญ่ได้นี่
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าบางท่านเล่นบ่เป็นดอกอันห้าน้อยอันลาวอันนี้หยังนะบางคนเพิ่นเล่นบ่เป็น
เอออะ แม่น <laughs> นี่แหละเป็นหลายเนาะ
ค่ะ มันเบิดเงินหลายเด้จานไปหลายแฮงเบิดเงินหลาย
เออ เออ
ค่ะ
แม่นอ่ะอันนี้เป็นเลขใหญ่โลดเนาะปูเนาะ
ค่ะ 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 เป็นเลขใหญ่เลยเด้อปู่เด้ออืม
จ้าจ้า จ้าสาธุสาธุสมพร
ค่ะบ ค่ะบัดนี้ก็สิ
จ้าให้หั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้หาร่ำให้รวยเออ
ค่ะ
ดังไปฮอดใจก็ให้พระเจ้ามีโชคมีทรัพย์เออก็เป็นกระโศกกระทรัพย์ของพระเจ้าพระเจ้าได้เฮาก็ได้นำก็ดีได้ทำบุญทำทานเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ แม่นแม่นค่ะ ให้ปู่
สาธุให้ถือเบิดสุผู้สุคน
ค่ะให้
หอดหูไผก็อย่าปิดอย่าบังให้มีบุญวาสนานำกันเบิดสุผู้สุคน
ค่ะ ค่ะ สาธุ
เออสิได้กินได้ทานนำกันเออเกิดมาเป็นมนุษย์มันก็ต้องได้กินได้ทานทำบุญทำทานนำเออถ้าใจดีสุนทานมันก็อยู่ได้ตลอด
ค่ะเอา ค่ะ เอาจั่งใดก็ อืม ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณแม่โสมเด้อ
ไอ้นี่นะเพิ่นว่ากินบ่หมดโคตรกินบ่นานเพิ่นว่านะเออโคตรกินมันกินบ่นานมันก็ได้หนี
ค่ะ
คันดีมันก็ได้อยู่ตลอดส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
เออนะเอาซ้ำนี่บอกพ่อละบอกนะ
เอา ค่ะพอแล้วมันเกินอัตราพู้นล่ะค่ะเนี่ยค่ะค่ะสา
สาธุสาธุอะไรสาธุ
ค่ะ ค่ะ เอาขอบคุณแม่โสมหลายๆค่ะ ที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางทีมงานเนาะค่ะ ขอบคุณแม่โสมหลายๆค่ะ
สาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
สาธุ สวัสดีจ้าสวัสดี